สวัสดีค่ะ วันนี้ลักชวนเข้าครัวนะคะ เราจะทำเมนูแกงจืดลูกเงาะกันค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าเราจะทำยังไง เพราะว่าน้ำซุปนะหอมมาก แล้วก็หมูนุ่มมากเลยค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
ก็จะมีหมู วุ้นเส้น วุ้นเส้นนี่ใช้เป็นวุ้นเส้นแห้งนะคะ แช่น้ำแล้ว แล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ แล้วเราจะใช้เป็นผัก หัวไชเท้านะ ถ้าใครชอบผักอะไรก็ใส่ได้ แต่เราชอบหัวไชเท้าเราก็จะใส่เยอะหน่อย แล้วก็จะเป็นแครอทค่ะ แล้วผักนี้เราจะใช้เป็น ใบ ใบขึ้นช่ายค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีใช้เป็นผักชีได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มหมักหมูกันก่อนค่ะ
นี่นะคะ หมูค่ะ ใส่ลงไปเลย ใช้ประมาณสามร้อยกรัมนะคะ หมูบดค่ะ แล้วก็สามเกลอค่ะ สามเกลอแล้วจะแบ่งใช้แค่นี้นะคะ นี่ค่ะ ลักจะใส่ลงไปแค่นี้ แล้วส่วนที่เหลือลักจะเอาไว้ทำอะไร เดี๋ยวมารอดูกันนะคะ
ใส่น้ำตาลทราย ใส่น้ำพืชค่ะ ใส่น้ำมันพืชนะคะ ใส่ลงไปเลย ใส่น้ำมันหอย นี่ค่ะ ใส่ซอสปรุงรสฝาเขียว แล้วก็แป้งมันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่ม ขยำ ส่วนผสม ให้เข้ากันนะคะ เนี่ยค่ะ ขยำเลย ขยำแบบนี้เลย นะคะ แล้วก็ขยำไปเรื่อยๆจนเขาเข้าไปในเนื้อหมูนะคะ จนแห้งอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ นะคะ
แล้วการที่จะเป็นลูกเงาะได้นะคะ
เราต้องใส่ตัวนี้ค่ะ นี่นะคะ วุ้นเส้น ใส่ลงไปเลยค่ะ ขยำต่อเลยค่ะ บีบคลุกเคล้าให้เขาเข้ากันนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วทีนี้เราก็จะปั้น บีบเลยค่ะ บีบ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ก้อนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราปั้นให้เสร็จก่อนนะคะ นะคะ ปั้นเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปต้มกันเลยค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ ใส่รากผักชีลงไปค่ะ และนี่ค่ะ เคล็ดลับ ใส่สามเกลือค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เคล็ดลับความหอมอร่อยของน้ำซุปนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ใส่ลงไปเลย พอน้ำร้อนนะคะ เราก็จะใส่ลูกเงาะค่ะ ลูกเงาะลงไป เนี่ยค่ะ ลูกเงาะ ไม่ต้องรอให้เดือดนะคะ ตอนร้อนใส่ลงไปได้เลย เทลงไปเลยเนาะ นี่ แล้วเราก็จะใส่ผัก นี่นะคะ เป็นหัวไชเท้าค่ะ มันเป็นผักที่สุกยากเราใส่ลงไปเลย ไม่ต้องรอให้เดือดนะคะ ใส่ลงไปได้เลย มันจะช่วยให้น้ำซุปของเราหวาน ใส่ลงไปเลยอ่ะถ้าชอบผักอะไรใส่ลงไปได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนกันเนาะ อันนี้เราชอบหัวไชเท้าเราก็ใส่เยอะ แล้วก็แครอทใส่ลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ เพิ่มความหวานให้น้ำซุป เดี๋ยวถ้าลูกเงาะเราสุกนะคะ เขาจะลอยขึ้นมาค่ะ ตอนนี้เขายังใช้ไม่ได้นะคะ นี่นะคะ เราจะสังเกตเห็นว่ามีฟองเต็มเลยอะค่ะ เนี่ยค่ะ ลูกเงาะของเราลอยขึ้นมาแล้วนะคะ ก็แสดงว่าใช้ได้ละ ฟองเต็มแล้วตักออกได้เลยค่ะ ช้อนออกเลยค่ะนี่นะคะ พอเราช้อนฟองออกน้ำซุปเราก็จะใส่อย่างนี้นะคะ เพราะว่าเราจะไม่ปล่อยให้น้ำเราเดือดพล่านนะคะ มันจะทำให้น้ำซุปเราขุ่นไม่สวยนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกเงาะเราลอยขึ้นมาเต็มเลยค่ะ แสดงว่าเขาสุกหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะปรุงรสกันตอนนี้นะคะ นี่ค่ะ จะปรุงรสด้วยคนอร์ก้อนนะคะ ใส่ลงไปเลย เวลาปรุงรสต้องระวังหน่อยนะคะ เพราะว่าลูกเงาะของเราอะค่ะ เขามีรสชาติอยู่แล้ว ต้องเบาๆมือนะคะ แต่ของเรามันจืดอยู่ เดี๋ยวเราจะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ นะคะ ลักใส่ซีอิ๊วขาวลงไป เพิ่มสีสัน อยากบอกเลยนะคะว่าตอนนี้หอมมาก นี่นะคะ แล้วก็ปรุงรสตามชอบเลยนะคะ เดี๋ยวเราชิมก่อน นี่ค่ะ แกงจืดลูกเงาะของเราก็สุกแล้วนะคะ สุกได้หมดแล้ว แล้วเราก็ชิมรสละ ได้ที่ละ เดี๋ยวเราจะใส่ใบขึ้นช่ายลงไปนะคะ โรยหน้า ขั้นตอนนี้ถ้าใครไม่มีใบขึ้นช่าย ใช้เป็นผักชีต้นหอมก็ได้นะคะ นี่นะ ซื้อใบขึ้นช่ายนี้มาค่ะ ถูกมากตอนนี้ห้าบาท เนี่ยทั้งหมดเนี่ยห้าบาท นี่ค่ะ พอเพิ่มสีเขียวลงไปสวยมากเลยนะคะ มีสีขาว สีเขียว สีส้ม สีสันสวยงาม หอมมาก พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ นี่นะคะ แกงจืดลูกเงาะนี่นะคะ แกงจืดลูกเงาะ เสร็จแล้วหอมมาก เดี๋ยวเรามาชิมกันดูว่า หมูจะนุ่มแล้วน้ำซุปจะหอมหวานแค่ไหน เดี๋ยวชิมค่ะ นี่นะ โอ้โห สวยน่ากินจัง เดี๋ยวเราชิมน้ำซุปสิคะ ว่ามันจะหอมหวานอย่างที่คุยไว้ไหมหืม หวานมากเลยอะหอม ทีนี้เรามาชิมลูกเงาะเรา ว่าจะนุ่มไหม สมชื่อไหม นี่นะ ดูเนื้อข้างในนะคะ เป็นแบบนี้นะ มาชิมคำนี้เลย เป่าก่อน